วันที่ เก้า เดือน เก้า ถือว่าเป็นวันมงคล ได้มีโอกาสไปเลี้ยงอาหารช้างซุ้มศรีทัพไทย ไปถึงก็ พ่อไม้กำลังทานข้าวกับครอบครัว ท่านรีบลุกมาบริการเลยนะ ไม่ได้ทานข้าวต่อ ประทับใจมากเลย โดยเชือกแรกที่เราได้ป้อนก็คือพังสุพรรษานะ พังสุพรรษานี่เป็นช้าง
ฆ่ากันเร็วเสียง
แสนรู้มี เอฟ ซี ติดตามเยอะ
เออเสียงดังแท้
สั่งสุพรรษาเห็นก็ดีใจนะ แต่นางก็จะออกตะกละหน่อยนะ ท่านก็จะ บางทีเราป้อนไปเนี่ยยังไม่กินนะ อยากจะได้อีก
จับได้ครับจับได้
แล้วก็เป็นช้างที่น่ารักมากเลย ถ้าใครได้ใกล้ชิดนี่จะประทับใจ ตอนขากลับนี่ยังนางไม่อยากจะให้กลับเลยนะ ยังกอดไว้นะ รัดไว้ อยากให้กลับ
นี่หมดเอาอีกแล้วนี่
นี่กิน
กินก่อนลูกเคี้ยวก่อน
ป้อนแล้วก็ไม่ยอมใส่เข้าปากเนี่ยอยากจะเอาอีกนะ
เที่ยวก่อนเที่ยวก่อน
มองกิน เยอะเลยครับ
จะเอาอีก จะเอาให้ได้นี่ เราจะบอกให้กินก่อน กินก่อน
ไม่เป็นไรนะเนาะ
นางก็ไม่ยอม
จับนี่ไม่เป็นไรเนาะ
ต้องกินแล้วเราจะให้ป้อนอีก นี่คือเชือกแรกนะก็คือสุพรรษา เชือกที่สองนี่ ชื่อว่าบารมีนะ บารมีนี่อายุห้าปีก็อายุไล่เลี่ยกับสุพรรษานะ แต่ช้างทุกเชือกนี่ก็ก็ไม่ใช่ว่าจะจะดังทุกเชือกนะ บางเชือกก็
โอ้มันมีหลายเชือกเนาะ
ก็ไม่ดังนะบางเชือกก็เป็นช้างธรรมดา ก็เหมือนอย่างคล้ายๆกับ ช้างหลายๆเชือกเราก็มองดูเอ๊ะมันเหมือนกันทำไมเขาเชือกนี้จึงไม่ดัง นี่ก็คือบารมี
อันนี้อันนี้อยู่กี่กี่ปี
ซุ้มนี้จะมีช้างอยู่หลายเชือกเหมือนกันนี่รวมแล้วก็สิบกว่าเชือก
ทำไมจึงไม่ปั้นเหมือนดูภาษา มันมันเป็นบางเชือก
โอ้นี่นี่อันนี้มัน
ปั้นไม่ได้
ได้กินคนละ สามสี่หวี แต่สุพรรษาจะได้เยอะที่สุด เชือกที่ สามก็คือดอกอ้อนะที่หลงเข้าป่าหายไปที่สร้างเรื่องราววีรกรรมที่ผ่านมานั่นแหละ ดอกอ้อนี่เป็น
บารมีอีกทีนึงเนาะ
ช้างที่ตอนตัวเล็กๆนี่ก็จะเป็นช้างแสนรู้พอโตขึ้นมาก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งอ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
บารมีก็เห็นว่าอร่อยขอกินอีก
แม่ของสุพรรษา
โอ้อันนี้กำไรบ่
เชือกที่สี่ก็คือพังแม่กำไรนี่เป็นแม่ของสุพรรษา เป็นแม่ของต้นอ้อนะ
พอดีถ้ากินกล้วยมันก็จะอร่อยกว่าอ้อยนะ เป็นคนเราก็เป็นเป็น
ต้นอ้อเห็นแล้วก็ยังอยากจะกินอยู่ที่จริง วันหลังโอกาสหน้ามีก็จะเหมาไปเยอะๆเลยเอาไปสักปิกอัพคันหนึ่งให้กินให้กินอร่อยให้กินอย่างเต็มที่เลย
อ่ะสุพรรษาเจ้าอีกสุพรรษา
เอ่อ ขากลับมาสุพรรษาดักหน้าไว้แล้ว
โอ้ยกินเยอะ
ไม่ยอม ก็ต้องขอให้จัดให้แกอีกหนึ่งหวีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
สุพรรษานี่ไม่ยอมเลยต้องได้เยอะกว่าเขา กินได้มากที่สุดเลยเนี่ยสุพรรษานี่วันนี้ก็น่าจะประมาณหกเจ็ดหวีคนเดียว บางเชือกได้แค่สามหวีแต่สุพรรษานี่ไม่ยอม
อันนี้อันนี้อะไรนี่
พัง
ฮะ
ถัดจากสุพรรษา
เอามีวันจันทร์ให้ผมเรานึกว่ามีชื่อ
ก็คือ เชือกนี้มันจะชื่อว่าวันจันทร์นี่แหละ ฟังไม่ชัด อันนี้ก็ถ้าใครทราบในเชือกนี้ชื่ออะไรก็แจ้งมาได้ถ้าเกิดผิดพลาดนะ เชือกนี้ก็ป้อนประมาณ สามสี่ หวี
อันนี้วันจันทร์
อืมอร่อยเลยนะช้าง
พอแล้วพอแล้ว
พ่อไม้ก็ว่ากล้วยนี่เป็นเสมือนของหวานนะ
พอแล้วพอแล้วหนูกินเยอะแล้วสี่วีแล้วนี่เอ้า
ถ้าเป็นพวก หญ้าเนี่ย หญ้านี่เป็นเสมือนข้าว
เอาแล้ว
กินกินข้าวแล้วก็กินของหวาน สุพรรษาไม่ยอมมันจะเอาอีกจะดักจะเอาอีก ถัดไป
ไปไปทางนู้น
นะ เราก็มุ่งหน้าไปยัง
มีชื่อเสียงหน่อยครับ
พลายงามนะช้างที่มีเพลงเป็นของตัวเองชื่อว่าเพลงชัยพลายงามคืนถิ่นเพลงนี้เพราะมากนะใครยังไม่
เข้ามา ที่อะไรนะ
เคยฟังก็ไปหาฟังได้นะทาง
อันนี้คือหวานใช่ไหม
YouTube มีทั้งเวอร์ชั่นของผู้ชายแล้วก็เวอร์ชั่นของผู้หญิงร้อง
นี่อะไร
พลายงามเป็นช้างที่รูปหล่อ สง่างามมาก พ่อไม้บอกว่าซื้อมาสองล้านบาท นะ
บันทึกเสียงก็เพลงละห้าพัน
ถัดมาเชือกที่เจ็ด
ถ้าไปรองไกลอย่างนั้นก็คือเพลงละ
นะก็คือสิริมงคลนะ
เขาไปประกวดได้บอก
ช้างนี่ก็เป็นช้างที่
ร้องเพลงออกรายการไมค์ทองคำ
สง่างามอีกเชือกหนึ่งเหมือนกันสิริมงคล
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ประกวดนะไปออกเป็นพิเศษไปเลยเป็นเป็นเป็น
อร่อยเลยแหละเพราะว่ากล้วยมันจะกิน
พวกไมค์ทองคำมันจะมีการประกวดกับประการออกเก่งแล้วออกมีความสามารถพิเศษแล้วก็ออก
แปลว่าเป็นอาหารที่โปรดของพวกช้าง
จับได้นะ
สิริมงคล
ยังขายท้องอยู่
นี่เชือกที่เจ็ด
ส่วนอีกน้องหดตรงนั้นนี่
เชือกที่แปดโอ้อันนี้คือพ่อใหญ่พลายพ่อใหญ่ พ่อใหญ่นี่เป็นช้างที่สง่างามอีกเชือกหนึ่ง นะงาก็สวยด้วย ตาสวยงาสวยนะ
งาน
อร่อยเลย ล่วงไปหวีหนึ่ง จะเก็บกินทีหลัง
อันนี้สเต็ปเองนะ
เนี่ยพลายพ่อใหญ่ เชือกที่เก้า
โอ้โหทำไมยัดนี่ในซุ้มเราหมดเลยบ่
ชื่อว่าใบบุญนะ ใบบุญเนี่ยจะเป็นช้างที่จะมีขนด้านหน้าเนี่ยขนข้างหน้าเนี่ยแถว
ยังไม่ดัง
ตรงกะโหลกนี่เยอะมาก ช้างสวยนะทรงสวยอยู่เชือกหนึ่ง
ปูของพ่อ
ช้างนี่ทรงสวย
อันนี้ใจบุญว่าทำไมช้างเขาจะมีขนยาวอย่างนี้
ครับคนยาวคล้ายๆช่วงนี้พิเศษครับ
เชือกสุดท้ายเชือกที่สิบ ชื่อเป็นแม่ของ เป็นแม่ของใบบุญนะ อันนี้ก็ประทับใจวันนี้นะพ่อไม้มีกำลังทานข้าวอยู่กับครอบครัว ท่านรีบลุกมาเลยนะแล้วก็ไม่ได้ทานต่อ มาบริการจนเสร็จเรียบร้อยนะเสร็จเรียบร้อยทางครอบครัวก็ทานกัน
งั้นถ้า ถ้าพวกนี้เราเลี้ยงเราไม่ได้
อิ่มพอดีพ่อไม้ไม่รู้ทานอิ่มหรือเปล่าก็ประทับใจดังนั้น
ไม่ได้ออกงานออกอะไรก็ถือว่าต้องเป็นภาระของเราอย่างเดียวเลยนะ
ใครที่
มันต้องมีตัวตัวเลี้ยงค่ายนะ
ว่างๆนะ จะไป
เลี้ยงค่ายกับสุมันสาก็มีสุมันสานี่
เลี้ยงอาหารช้างที่ซุ้มสีอบไทยก็ขอขอเชิญได้นะ
อันนี้มัน แต่ไม่
ทาง
ก็ต้องมีตัวอื่น
ซุ้มสีอบไทยยินดีต้อนรับทุกท่าน
มาเป็น
เหมือน ในคณะหมอลำแหละมี